โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุสำคัญในผู้ป่วยโรคไต ไตเสื่อมหรือไตวายเรื้อรัง เพราะว่าเมื่อไตเสื่อมไปมากแล้วทำให้การขับโพแทสเซียมได้น้อยลง โพแทสเซียมสามารถค้างอยู่ในร่างกายได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยไตเสื่อมระยะ 4 ระยะ 5 ซึ่งมีค่าการทำงานของไตเหลือน้อยแล้ว ให้มีโอกาสเสี่ยงที่โพแทสเซียมในเลือดจะเกินค่าปกติได้ค่ะ จึงจำเป็นที่ต้องควบคุมการทานอาหาร ควบคุมโพแทสเซียมในผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายๆนี่เองค่ะ เรามาทำความรู้จักกับโพแทสเซียมกันนะคะ โพแทสเซียมมีหน้าที่ในการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นแขนขานะคะ และกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าค่าโพแทสเซียมเกินจึงส่งผลต่อหัวใจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะถึงขั้นหัวใจวายได้เลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังรักษาสมดุลกรดด่างในร่างกายของเราด้วยนะคะ ค่าโพแทสเซียมปกติอยู่ที่ 3.6 ถึง 5.2 ค่าโพแทสเซียมไม่ว่าจะต่ำไปหรือสูงไป ก็มีผลต่อร่างกายนะคะ ถ้าโพแทสเซียมต่ำไป ร่างกายก็จะเกิดการอ่อนแรง เบื่ออาหาร เป็นตะคริว หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะได้เหมือนกันค่ะ และถ้าค่าโพแทสเซียมเกินค่าปกติไปนะคะ ก็จะส่งผลต่อการเต้นของหัวใจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะถึงขั้นหัวใจวายได้เลยค่ะ ผู้ป่วยไตเสื่อมจึงควรควบคุมโพแทสเซียมในเลือดนะคะ ให้อยู่ในค่าปกติจะปลอดภัยที่สุดนะคะ และโพแทสเซียมมีมากในผักแล้วก็ผลไม้ ในส่วนของผักให้สังเกตว่าผักที่มีโพแทสเซียมสูง จะมีสีเข้ม เช่นเขียวเข้ม แดงหรือว่าส้ม ก็ควรจะเลี่ยงก่อนนะคะ กลุ่มผักโพแทสเซียมสูง เช่นบรอกโคลี ปวยเล้ง กวางตุ้ง มะเขือเทศ แครอท ก็จะเห็นว่ามีสีเขียวเข้มแล้วก็สีแดงนะคะ ผักโพแทสเซียมต่ำที่ผู้ป่วยโรคไตควรเลือกทานนะคะ เช่นผักกาดขาว บวบ แตงกวา มะเขือยาว ถั่วงอก สังเกตว่าเป็นสีอ่อนๆนะคะ ก็เลือกทานได้ค่ะหนึ่งเทคนิคนะคะที่จะลดปริมาณโพแทสเซียมในผักก็คือนำผักนั้นนะคะ ไปหั่นแล้วก็ไปลวกน้ำทิ้ง ก็สามารถที่จะลดปริมาณโพแทสเซียมได้ 30-40% เลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปทำอาหารต่อค่ะ และผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง สังเกตว่าผลไม้จะมีลักษณะเนื้อนิ่มรสหวานสีเหลืองนะคะ เช่น ทุเรียน กล้วย น้อยหน่า ส้ม มะละกอ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูง โรคไตระยะ 4 ระยะ 5 ควรจะเลี่ยงค่ะ ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ เช่น เงาะ ลองกอง ส้มโอ มังคุด ยังไงก็ตามในผักหรือว่าผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำ ก็จำเป็นที่ต้องจำกัดปริมาณการทานนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็จะทานได้ไม่เหมือนกันค่ะสำหรับเพื่อนท่านไหนที่ยังสงสัยว่าควรจะทานผักผลไม้อย่างไร และแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวท่านนะคะ สามารถส่งผลตรวจเลือดถ่ายรูปชัดๆนะคะ ผลตรวจเลือดล่าสุด ส่งมาที่ Line ID @gelbyrada ค่ะดายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ระดาฝากไว้เพียงเท่านี้ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลไตนะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ